เย็นนี้นึกอยากจะกินข้าวเหนียวนะครับ กับแหนมเขาเรียกแหนมแหนมส้มหรือเนื้อส้มก็ไม่รู้นะผมเรียกไม่ถูกครับแต่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยเนี่ยบางคนก็เรียกแหนมบางคนก็เรียกเนื้อส้มนะอันนี้อันนี้เป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อเนี่ยแม่ค้าบอกเป็นแล้วนะ มันเปรี้ยวแล้วนะนี่นี่เดี๋ยวผม <laughs> จะแกะให้ดูนะโอ้โหนี่เพื่อนๆแดงดีจังเลย <laughs> มันเป็นหรือยังเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาผมจะเอาไปเวฟนะครับเดี๋ยวซื้อมาให้แม่บ้านก็ซื้อมาหกอันนะแม่บ้านก็ซื้อให้หกอันนะเดี๋ยวแกะหมดเลย เดี๋ยวแกะไปเวฟให้หมดเลยนี่นี่โอ้โหสวยนะ อันละยี่สิบบาทนะครับนี่ฮะสามอันห้าสิบแม่บ้านบอกงี้เขาซื้อมาสามอันห้าสิบนะนี่นี่โอ้น่ากินจัง วันนี้กินข้าวเหนียวก็พอแล้วนนกินกับลูกโดดลูกโดดนะเดี๋ยวเวฟก่อน นี่ฮะ โอ้ได้หกอันนะครับ เดี๋ยวไปเวฟเลย เอาให้สุกหน่อยนะไม่กล้ากินดิบๆไหนลองดิลองสักนิดนึงดิบๆโอ้โห เออมันก็เปรี้ยวแล้วนะใช้ได้ใช้ได้ มื้อนี้ก็แค่นี้พอแล้วครับข้าวเหนียวกับเนื้อส้มบางคนก็เรียกเนื้อส้มนะ <laughs> ผมเรียกไม่ถูกอะแต่มันอร่อยครับชอบกินครับนี่ก็ลูกโดดกระเทียมอย่างนี้นะเพื่อนๆเอ้ยกับข้าวอย่างอื่นก็ยกไว้ก่อน ยกเว้นไว้ก่อน <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วครับนี่นี่นี่ฮะ เนื้อส้มเนื้อส้มโอ้อร่อยครับ แต่มันยังแดงอยู่นะเดี๋ยวจะเวฟอีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งน่าจะสุกนะเนี่ยกินกับกระเทียมกับพริกไอ้ขี้หนูลูกเล็กๆเนี่ยโอ้ยเข้าดีจังเลย